ไปเลยไปเลยถอย อีกหนึ่งเมตรหนึ่งเมตร ระหว่างที่เรารอถมดินนะครับ เราก็มาหากิจกรรมทำนะครับ เดี๋ยวเราจะทำเบ็ดตกปลากันนะครับผมครับผมก็วันนี้เราได้มาสองตัวนะครับที่ใส่เบ็ดนะครับ สวัสดีครับผมเอกสันกำแพงนะครับจากเพจที่ดินสวยสันกำแพงนะครับที่ดินราคาถูกสันกำแพงนะครับวันนี้เราก็จะมาเริ่มนะครับถมดินนะครับเราจะทำเป็นโคกหนองนากันนะครับในพื้นที่ห้าร้อยหกสิบสามตารางวานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูหน้างานของเรานะครับ นี่ก็จะเป็นแปลงที่เราจะถมนะครับ เนื้อที่ก็ ห้าร้อยเจ็ดสิบสามตารางวานะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นคลองชลประทานนะเดี๋ยวเราจะ ถมดินแล้วก็ ถ้าเกิด ทำทางเข้าเสร็จแล้วนะครับก็จะวางระบบท่อนะครับคือถ้าวางท่อตอนนี้มีสิทธิ์ท่อแตกนะเวลาที่รถบรรทุกบรรทุกดินเข้ามานะฮะ ก็จะ ตั้งแต่แนวตรงนู้นนะถึงแนวต้นไม้นะครับ มาตรงนี้นะครับไปทางนู้นนะครับ ห้าร้อยหกสิบสามตารางวา ตอนนี้ก็ถมคลองก่อนนะครับคลองชลประทานเล็กๆนะครับ เหมืองนะฮะลำเหมืองลำเหมืองสาธารณประโยชน์นะลำเหมือง ไปเลยไปเลยถอย อีกหนึ่งเมตรหนึ่งเมตร อีกหน่อยอีกหน่อย โอเคครับ รถเข้าไปไม่ได้ลึกเท่าไหร่นะครับเลยผมไปตรงนี้เดี๋ยวใช้รถไถดันเข้าไป นะครับ ตรงนี้ดินมันนิ่มครับเลยต้องใช้ หินลูกรังนะผมทับเข้าไปนะครับ ครับผมระหว่างที่เรารอถมดินนะครับ เราก็มาหากิจกรรมทำนะครับ เดี๋ยวเราจะทำเบ็ดตกปลากันนะครับผม ใน ลำเหมืองหน้าที่ดินของเรามันก็จะมีปลาอยู่เดี๋ยวเราไปทำคันเบ็ดตกปลากันนะครับผม วันนี้ก็ได้รับเกียรติรับเชิญจากคุณทิวจังเกิลนะครับเข้ามาร่วมนะฮะ ทำกิจกรรมสนุกกันนะครับนั่นก็คือการแข่งกันหาปลานะครับโดยใช้เบ็ดคนละสองคันนะครับเดี๋ยวลองมาดูว่าสูตรของใครนั้นนะครับจะ ได้ผลดีกว่ากันนะครับผม <laughs> สูตรของผมนะครับก็จะใช้ข้าวเหนียวนะครับ ผสมกับ ผสมกับอาหารปลาเกล็ดนะครับ ส่วนของคุณทิวจังเกิลนะครับเป็นอาหารนะครับ หมักไว้นะครับสูตรพิเศษนะครับสูตรบอแตกนะเดี๋ยวลองมาดูนะว่าสูตรไหนจะ โอเคกว่ากันนะครับระหว่างที่รอรถถมดินนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาใส่เบ็ดหาปลากันรอไปก่อนนะครับผม นะดูซิว่าผมกับคุณทิวจังเกิลใครจะ ได้ปลาเยอะกว่ากันนะครับ ผมจะเลือกตรงนี้นะครับเพราะว่า มันเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะมืดปลาชอบอยู่นะเมื่อกี้ก็เห็นวิ่งผ่านตัวสองตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่เบ็ดรอคนถมดินกันนะครับ นี่คุณทิวจังเกิลนะฮะมีการดักหน้ากันนะครับผม <laughs> ตอนนี้ก็พักกินข้าวนะครับผมกับข้าวของเรานะครับ ข้าวผัดนะครับ เราจะทำทางเข้าเป็นรูปตัว L นะครับหลังหลังรูปตัว L ก็จะเป็นโคกนะครับโคกสำหรับทำสิ่งปลูกสร้างนะครับ ก็จะเป็นบ้านนะครับอยู่ตรงกลางแล้วก็ล้อมรอบด้วยทุ่งนะครับด้านหน้าก็จะเป็นสระน้ำนะครับสระน้ำเนื้อที่ประมาณสี่สิบห้าตารางวานะครับ เราจะขุด บ่อน้ำสี่สิบห้าตารางวาเอาไปถมนะพื้นที่โคกด้านหลังนะครับผมนี่ทิวจังเกิลก็หาอุปกรณ์มาเพิ่มนะครับ อ่านะครับ ใจเร็วใจเร็วเดี๋ยวมันหนีเลย ไล่มาไล่มา เอาละดูสิครับผลงานจะเป็นไรบ้าง เออ เอา ไปไหน อ๋อเป็นป่าน้อย เออ เอาละดูสิครับ อืม โอ้กุ้งหอย
ซากุ้งเหรอ
ซากุ้งบอกเออให้มาซากุ้งเดี๋ยว
โอ้กุ้งมากขนาดได้
เออเออนั่นเอากุ้งว่าหอยเดียว อ่ะกุ้งสดสดเลยมายัดใส่ได้ก่อน
หาล่ะ
อ่าถ่ายละถ่ายวีดีโอละ อ่ะโอ้กุ้งไตไตเลยไหนไอ้ใส่ ปลามเอาอะไรเอากุ้งเอามาดิ
เออได้เมนูละ
กุ้งเต้นเหรอ อ่าตอนนี้คุณทิวจังเกิลนะฮะ เปลี่ยนจากเมนูปลานะครับ มาเป็นเมนูกุ้งนะครับผมนะ เราได้วางเบ็ดไว้แต่ทีนี้ปลาเป็นปลาตัวเล็กนะครับปลาตัวใหญ่ไม่ยอมกินเหยื่อ stop นี่เรากำลังเข้าอุโมงค์นะครับ เดี๋ยวเราไปดักรอนะครับ ที่ปลายอุโมงค์ เจออะไร ปลา โอ้ ยัง
ฝาเด้งข้ามเนี่ยว่ะ
<laughs> ครับผมก็วันนี้เราได้มาสองตัวนะครับที่ใส่เบ็ดนะครับพอดีว่าแบตหมดนะครับเลยไม่ได้ถ่าย ตอนที่ติดเบ็ดเนาะ นะอันนี้ก็จะเป็นปลาธรรมชาตินะครับผมปลาธรรมชาตินะรสชาติหวานนะครับแต่ว่า มันจะมีก้างเยอะหน่อยนะครับเวลากินนี่ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับแล้วก็ต้องใช้ทักษะนิดนึงนะครับผมอย่างพวกผมเนี่ยเป็น อยู่กับธรรมชาติเนาะนะอยู่ตามชนบทก็ค่อนข้างที่จะมีทักษะมี skill ในเรื่องของการกินปลาเหล่านี้นะครับ ก้างมันจะเยอะหน่อยแต่รสชาติดีมากครับผม วันนี้ก็นะครับ เมนูเย็นนี้ก็หลักๆก็ปลาของเรานะครับผมนะ ผมนะวันนี้เราก็จบ อี พี หนึ่งกันแต่เพียงเท่านี้นะครับผมขออนุญาตนะครับ กินปลาที่เราได้มาก่อนนะฮะ เห็นไหมเอ่ย ไอออกมาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองชิมดูนะครับว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นะ คงจะต้องได้ใช้ช้อนนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะร้อนนะ อืม เนื้อปลาป่านะครับเนื้อปลาธรรมชาติแบบนี้นะครับจิ้มกับน้ำปลาจะอร่อยมากๆเลยครับ อืม